เอ้าะเห็ด เอ้าะเห็ดหรือแกงเลียงนะคะ ใส่เห็ด ใส่ฟักทอง ใส่บวบ ใส่กุ้งฝอย ใส่ใบแมงลัก ตอนเย็นนะคะ ยายน้องถ่ายคลิปตอนเย็น ฟ้าก็จะมืดๆ หน่อย 6 โมงแล้ว ยังร้อนอยู่เลยค่ะ นี่ เอ้าะ เอ้าะ ที่ภาษายอเขาฮ้องเอ้าะ เพราะว่าใส่น้ำน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเบือเยอะๆ โอ้ จักเสียงหยังมาเสียงหยังเนาะ แล้วก็ใส่กุ้งฝอยนะคะ กุ้งตัวน้อยๆ น้อยๆ นะคะ ยายน้องก็เบื่อแมงวันนี่เหลือเกิน แซ่บค่ะ นู่น แมงวันมากับกลิ่นปลาร้ายายน้องนะคะ ปลาร้ากับปลาร้าขวดเด้ อร่อยนะคะ กุ้งฝอย ยายน้องไม่ได้มีปลาผสมเลยนะคะ มีแต่กุ้งฝอยตัวเล็กๆ เล็กๆ กุ้งบ้านเรานะคะ เอามาเอ้าะใส่เห็ด ใส่บวบ ใส่ฟักทอง อร่อย อื้อหือ ยายน้องไม่เข้าใจว่าทำไมแมงวันมันถึงชอบกินปลาร้าขวดยายน้องจริงๆ อร่อยนะคะเนี่ย ภาษากลางเพิ่นก็ฮ้องแกงเลียงนั่นแหละค่ะ แต่บ้านยายน้องภาษายอฮ้องเอ้าะเห็ดนะคะ ตอมดีแท้ๆ ตอมดีแท้ๆ เอ้าะเห็ด เอ้าะเห็ด กุ้ง กุ้ง แซ่บเสย ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยายน้องจนจบนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ